เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Drive World อีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิว M สี่ คันนี้นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับคันสี่เอ้ย M สี่ คันนี้คันสี่เลยวะนะครับผมอ่าก่อนที่จะไปรับชมผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยนี้ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสายเลยนะครับโอเค M สี่ คันเนี้ยผมโหคือรูปร่างภายนอกคือแบบผมให้สิบเต็มสิบอะคือแบบโคตรดุอะทุกคนดูดีพอแบบวิ่งมาอย่างเงี้ยเออแล้วมองข้างหน้ามันดูดีโอ้โหคือแบบดุจัดนะครับผมแบบตาตีๆตาแบบโหดๆอย่างเงี้ยนะครับผม <laughs> นะต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ชอบนะผมแล้วก็ performance มันเนี่ยไม่ได้กากเลยนะผมไม่ได้กากมากนะฮะก็วิ่งกับเราดูเวอร์ก็น่าจะดีอยู่นะแต่ว่า drag ก็ drag ก็เฉยๆนะครับผม <laughs> ถ้าเราดูเวอร์ก็มีเรื่องอยู่มีเรื่องอยู่อันนี้ผมทำการจูนมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ <laughs> แต่ว่าก็ได้เท่านี้นะครับผมวิ่งประมาณห้าหกร้อยนี่แหละครับผมเออประมาณนะถ้าแบบถ้าแบบเร่งสุดๆอะเออแบบแบบเหยียบป่ะเออไม่เหยียบสีเขียวก็น่าจะขึ้นหกร้อยได้ป่ะเออคิดว่าได้นะแต่ว่าน่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมเออเนี่ยเราก็แนะนำเอ้ยเราก็ใช้บูทไปนะครับผม <laughs> นะนี่ก็ห้าร้อยห้าสิบกว่านะครับผมตอนนี้นะก็มันสามารถวิ่งไปถึงหกร้อยได้นะครับผมกับการจูนอันนี้นะครับผมอ่าอุ้ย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 เฮ้อบิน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 โอ้โหเอาแล้วจอดจอด <laughs> โอเครถคันนี้ได้มายังไงนะครับผมก็คือทำ quest ให้หมดห้า quest เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะได้รถคันนี้มาครอบครองแบบชิวๆสบายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับผมว่าคันนี้ผมแต่งอะไรยังไงไปบ้างนะครับผมเข้ามาที่ garage นะครับผมแล้วก็ customize นะครับแล้วก็ค่าแต่งเนี่ยผมบอกว่าเตรียมไว้แค่ สองแสนหนึ่งหมื่น ก็พอนะครับผมคือค่าแต่งคือถูกจัดเดี๋ยวเดี๋ยวออกให้ดูอีกรอบผมอ่าผมใส่เป็นเครื่องสต็อกนะครับผมแล้วก็ race piston นะครับผมแล้วก็ race crank นะครับแล้วก็ race exhaust นะครับผม race turbo นะฮะก็ก็คือจัดสุดนั่นแหละนะครับผมอะไรมันแบบสามารถทำให้แรงม้าเพิ่มได้มากที่สุดก็จัดอันนั้นไปนะครับผมนี่ตามนี้นะฮะแล้วก็ยางเนี่ยครับผมใส่เป็น race นะครับผม suspension ก็เดิมๆนะฮะแล้วก็เบรกใส่เป็น race brake นะครับผมแล้วก็เรื่องของเกียร์เนี่ยใส่เป็นสิบเกียร์นะครับผมสิบ สิบเกียร์แล้วก็จูนประมาณนี้นะครับผมโอเคชิวๆนะฮะกับการจูนเกียร์นะครับอ่าแล้วก็มาแต่งกันดีกว่า body ก็แต่งอะไรไม่ค่อยจะได้นะครับผมอันนี้ป้ายทะเบียนขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับผมอ่าเพราะว่าเหมือนจะลืมเปลี่ยนป้ายทะเบียนมาหลายคลิปแล้วเฮ้ยสีรุ้งก็สวยเนี่ยทุกคนสีรุ้งก็แบบเอาเรื่องอยู่อ่ะอ๋อนี่ของตำรวจเหรอเออนี่ของตำรวจนะครับอ๋ออยากได้สีทองอันเนี้ยก็อันนี้ก็คล้ายๆอยู่นะแต่ว่ามันเหมือนป้ายเดิมว่ะอ่าขอเอาเป็นป้ายนี้แล้วกันนะครับผมนี่พระอาทิตย์ตกนะฮะแล้วก็ขนาดเนี่ยผมใส่ไว้แล้วกันนะครับผมนี่ขนาดก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ สปอยเลอร์เนี่ยอ่าแรกเป็นตูดเป็ดผมว่ามันก็โคตรจะเฟี้ยวอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็ก็ดูได้ ถ้าเปลี่ยนก็เฟี้ยวอยู่นะครับผมนะถ้า จี ที Wing ก็เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยเออแต่นี้ไม่ค่อยได้นะครับไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะลองนี้อ่า Big Wing เอออันนี้ก็สวยอยู่นะแต่ว่าผมว่ารูปทรงมันเข้ากับอันนี้ว่ะเราก็ไปเปลี่ยนสีกันนะครับผมเออแต่คือตูดเป็ดคือเฟี้ยวอ่ะตูดเป็ดมันก็มันก็เฟี้ยวอยู่แล้วแต่ว่าขอเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม <laughs> แล้วก็ headlight cover คือตรงนี้นะครับผมนี่ตรงตาผมว่าถ้าใส่ไปเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าโหดขึ้นนะดูดิเออคือแบบเหมือนมันดุดันขึ้นอ่ะนะครับผมเนี่ยนั้นใส่ไว้แล้วกันนะครับผม diffuser front mod tail hook roof mod เอ่อ roll cage นะครับโอเคโอเคไม่มีอะไรละแล้วก็ล้อเนี่ยผมอ่าน่าจะไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าล้อลายเนี้ยเป็นลายของเอ่อ M สี่ เลยนะครับผมผมว่ามันเฟี้ยวอยู่แล้วเออไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมนะครับผมในเมื่อเราชอบอยู่แล้วนะมาที่เรื่องของสีนะครับผมไปดูการแต่งกันเลย อ่าโอเคเสร็จแล้วนะครับผมนี่ได้ประมาณนี้ผมโหคือแบบโคตรเฟี้ยวผมแต่งเป็นสีแบบเออสีของ M สี่ Competition เลยนะครับผมเออเขาก็จะสีประมาณนี้ผมสีที่ผมชอบแล้วเออแล้วก็เออภายในเนี่ยนะครับผมก็เป็นเบาะสีส้มนะครับผมสีส้มกับตัดกระเทานะครับผมนี่คือแบบอย่างสวยนะครับผมนี่ภายในนะฮะอ๋อเรือนไม้ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม <laughs> ออกไปดูกันแล้วก็อันนี้ใส่เป็นสีแดงนะครับผมเงาเงาเลยอ่าแล้วก็ข้างนอกเนี่ยผมล้อเนี่ยก็เป็นล้อเดิมนะครับผมสีดำนะฮะแบบจัดไปเงาเงานะฮะผมอันนี้เป็น Dental Gloss นะครับผมนี่อันนี้ก็เป็น M สี่ แบบตีโป่งอ่ะคือแบบโคตรสวยนะครับผมเออในชีวิตจริงถ้าใครมี M สี่ นี่ <laughs> ก็ไปแต่งอย่างนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับผมเออแล้วก็สปอยเลอร์เดี๋ยวผมเอาเป็นคาร์บอนนะครับผมเออเป็นคาร์บอนแบบเฟี้ยวๆเลยนะฮะออกไปดูกันดีกว่านะครับผมอ่าว่าจะเป็นยังไงนี่โอ้โหดุจัดนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดุนะ M สี่ คันนี้นะครับผมโอ้โหเฟี้ยวว่ะทุกคนคือชอบมากนะฮะคันนี้นะครับผม <laughs> ผมว่า drift ก็ดีอยู่นะคันนี้เออ drift ก็ดีอยู่นะแบบใช้ได้เลยนะครับผมเออแบบเหมือนเราเลี้ยวนิดนิดหน่อยๆมันก็จะ drift แล้วอ่ะเออนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดูกันชุบชุบชุบเราจะแข่งด่านไหนก่อนเดี๋ยวว่าด่าน drag แล้วกันนะใกล้ตรงนี้เดี๋ยวเรา drift ไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่ drift แบบ drift แบบ professional นะครับผม professionality เว้ยตกตกตกเป้าตกเป้าไม่ตกนะครับผมไม่ตกไม่ตกใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่โอเคตรงนี้เฮ้ยมีมีกราฟฟิตี้ตรงนี้ด้วยเหรอวะนะผมเพิ่งเห็นนะฮะมันเพิ่งมีนะเออตอนแรกไม่มีนี่หว่ากราฟฟิตี้ตรงนั้นนะครับผมเออเดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้นะครับผมฟึบฟึบฟึบเข้าสิครับเข้าสิครับเข้ากำแพง <laughs> นะนี่ครับผมดูในโตนะครับในโตก็โคตรจะเฟี้ยวนะฮะบอกเลยเดี๋ยวเรามาดู backfire กันดีกว่านะครับผมเสียงเบิ้ลเครื่องคันนี้นะครับผม backfire นะฮะใส่เกียร์ว่างปึ๊บไปโอ้โห เสียงก็ไม่ได้ลั่นมากนะนะครับผมแต่ว่า backfire ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละนะครับผม <laughs> เรามาลองดูกันดีกว่านะครับผมว่า drag จะเป็นยังไงนะฮะโอเคมาแล้วนะครับผมกับด่าน drag นะเรามาดูกันว่าจะได้สักกี่วินะครับผม <laughs> เฮ้ยเหมือนมันจะ bug ว่ะทุกคนข้างล่างนี้ bug ว่ะเฮ้ย what the fuck bug เฉยนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปเอาออกนะฮะ <laughs> มัน bug อยู่ในกาลาดนะครับผมเอออะไรมาเนี่ย โอเคผมอ่าได้ สิบสองจุดสาม นะครับผมนี่อันนี้ผมบอกเลยว่าจูนมาอ่าสำหรับด่าน Around the World เนี่ยน่าจะดีนะเอออันนี้นะครับผมเออผมอยากลองแบบสับเกียร์เองว่าจะเละแค่ไหนนะครับผม <laughs> น่าจะเละอยู่นะลอง manual สักตาดีกว่าวะ <laughs> โห manual สิบเกียร์นะครับผม manual สิบเกียร์ว่ะ ปึ๊บโอเค ได้อยู่ปะวะ ได้อยู่ปะวะ <laughs> โอเคเกียร์เจ็ดไปแล้วผมเกียร์เจ็ดเหมือนเกียร์เจ็ดจะสับเร็วไปหรือเปล่านี้ไม่ไม่แน่ใจว่ะทุกคน อ่าไปเกียร์เก้าไปครับผมอ่าไม่ถึงสิบเกียร์นะครับอ่าสิบสองจุดสี่นะครับผมก็ไม่เร็ว <laughs> แต่ว่าวิ่ง auto ดีกว่านะครับผมเออต้องหาจังหวะสับเกียร์ดีๆนะน่าจะเร็วกว่านะครับนี่ไปดูภายในนะครับผมนี่ภายในแบบว่าโคตรตึงอ่ะนะครับผมคันนี้ภายในตึงจริงอ่าแล้วก็ด่านที่อยากลองนะครับผม Around the World บอกเลยว่า Around the World นี้ยังไม่เคยลองกับคันนี้เลยนะครับผมครั้งแรกเลยเอาแล้วมา Around the World เฮ้ยเออเราอ๋อนึกว่าเป็น manual อยู่นะครับผมโอเคเราเปลี่ยนกลับแล้วนะฮะนี่เราบอกเลยว่าคันนี้นี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมอ่าก็อัตราเร่งเนี่ยมันแรง torque มันอยู่ที่ประมาณพันหนึ่งร้อยกว่าๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ไม่น้อยนะเออไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ไม่เยอะถึงกับแบบว่าพวกพวกรถที่มันโกงๆอ่ะรถ quest ที่มันโกงๆอ่ะนั่นคือแบบแรง torque มันเยอะมากนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เราไปแบบชิวๆนะคันนี้ถือว่าชิลนะครับผมเออนะตอนนี้ก็ห้าร้อยกว่าแล้วนะครับผมเรามันไปได้อีกมันไปได้อีกนะครับผมมันไปได้อีกมันไม่ได้หยุดแค่นี้ทุกคนอ่าเราก็พุ่งตรงไปตรงนู้นเลยนะครับผม <laughs> โอเคผมเข้าอุโมงค์อ่าเมื่อกี้เหมือนจะเห็นเลขห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผมเออห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะในแบบ นิ่งๆนะครับผมนิ่งๆเลยนะฮะโอเคอ่าหกร้อยเมื่อกี้ทะลุหกร้อยไปแล้วนะครับผมอ่าสูตรนี้นะครับก็ถ้าเหยียบสีเขียวเนี่ยมันจะเร็วนะครับผมเออมันจะเร็วมันจะไปถึงหกร้อยได้ง่ายนะครับผมเออแต่ว่าถ้าไม่เหยียบสีเขียวก็อาจจะแบบถูไถถูไถไปนะครับผมเฮ้ยจะถึงโค้งมรณะเดียวนะครับผมเออเรามีสีเขียวมีแป้นให้เหยียบอีกหนึ่งอันนะครับผมอ่าก่อนที่จะถึงโค้งนะอ้าวหกร้อยนะครับผมหกร้อยแบบเห็นเห็นนะครับผมเมื่อกี้นี่หกร้อยหกร้อยหกร้อยยี่โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่าช้าหน่อยช้าหน่อยเดี๋ยวแหกนะครับ <laughs> เดี๋ยวแหกโอเคไปตรงนี้ตรงนี้โหเหมือนเหมือนความรู้สึกเหมือนไม่เล่นด่านนี้นานแล้วอ่ะเออคนอ่าเราเบี่ยงซ้ายไปนะครับผมเราเบี่ยงซ้ายไปเพื่อที่จะเข้าไปเหยียบสีเขียวนะครับผมแล้วก็เข้าเส้นชัยไปแบบสวยงามอารามแท้นะครับผมโอเค เข้าไปที่โอ้โหเมื่อกี้หกร้อยสามสิบกว่าเฮ้ยหนึ่งนาทีสี่สิบสี่วินะครับเรียกได้ว่าไม่เลวนะครับผมเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับผมในรถ quest อันนี้ผมกับเรื่องหน้าตานี่แบบโคตรโหดนะฮะสวยมากแล้วก็อีกด่านที่อยากลองอ่ะ Circuit ว่ะเออ Circuit น่าลองนะโอเคนะครับผมนี่เรามากับด่าน Circuit นะครับผมเออบอกเลยว่าสีเบาะกับสีรถเนี่ยเข้ากันมากเลยครับผมเพราะว่าของจริงมันก็มีสีนี้ไงเออเบาะสีส้มอะนะผมเออแล้วแล้วผมชอบเบาะของ M สี่ มากอะเออคือเบาะมันทำแบบว่าสปอร์ตสวยงามมากนะผมเออ เฮ้ย Circuit วิ่งดีว่ะทุกคน Circuit ใช้ได้อยู่นะ Circuit คือแบบอืมเอาเรื่องดูดิแบบการเลี้ยวคือได้เลยอ่ะก็คือแบบเกาะถนนอยู่นะเออไม่ได้เออาจจะ drift จะ drift จะปัดอย่างเดียวนะครับผมอ่าตอนนี้ก็เกือบจะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับผมเออปึ๊บปึ๊บเอ้ยยังไม่เข้าเส้นชัยจะเข้า lap ที่สองเออนี่ครับผมโค้งสุดท้ายนะฮะโอเคครับผมเราออก boost ไปกด boost ไปปุ๊บตรงนี้อ่าชะลอนะฮูเมื่อกี้เกือบปัดเมื่อกี้เหมือนจะเกือบปัดนะฮะอ่าโอเคได้อยู่ถือว่าสวยอยู่นะครับผมรอบนี้นะครับผมอ่าก็หนึ่งนาทีกว่าว่ะทุกคนหนึ่งนาทีสามสิบได้ป่ะอาจจะไม่ถึงนะอาจจะไม่ถึงหนึ่งนาทีสามสิบนะผมอาจจะหนึ่งนาทีสิบกว่าๆได้ป่ะ โอเคอุ้ยเกือบเกือบไม่เข้า checkpoint ครับเกือบไม่เข้า checkpoint โอเคเรา boost ออกโค้งนะครับ boost ออกโค้งมันจะทำอะไรที่เร็วมากมันจะเป็นอะไรที่เร็วมากนะครับผมกับการ boost ออกโค้งนะครับอึ๊บปึ๊บอึ๊บตรงนี้ตรงนี้ไปโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วลูกพ่อไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปหนึ่งทีสิบแปดนะครับผมเฟี้ยวเลยคันนี้เฟี้ยวเลยบอกเลยดีดีนะครับผมโอเคก็หมดแล้วนะด่านที่แบบอยาก test นะครับผมสำหรับ M สี่ คันนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยนี้ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ